สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Money Tales รายการที่จะพาคุณไปสำรวจโลกของหุ้นและการลงทุน ในมุมที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
หมายถึง และในตอนนี้เราจะพาไปดูบริษัทที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองมายาวนานกว่า 180 ปี ใช่แล้วค่ะ Procter and Gamble หรือ PG เจ้าของแบรนด์ดังอย่าง Pampers Tide Downy Pantene ที่ทุกบ้านต้องมี
เอกรู้ไหมว่า P&G เริ่มต้นจากอะไร
รู้เลยค่ะ เริ่มจากเทียนไขกับสบู่ ก่อตั้งปี 1837 โดยสองคู่หูวิลเลียมพรอกเตอร์กับเจมส์แกมเบิลที่เมืองซินซินนาตี ก่อนจะค่อยๆ ขยายเป็นเจ้าตลาดสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วโลก
ใช่ครับ และ P&G ยังเป็นคนสร้างวัฒนธรรม Soap Opera หรือละครน้ำเน่าในวิทยุขึ้นมาเพื่อโปรโมทสบู่ด้วยนะครับ
มาถึงยุคนี้ PG มีรายได้ปีล่าสุดประมาณ 84 พันล้านดอลลาร์ รายได้หลักๆ มาจาก 5 หมวด Fabric and Home Care อย่าง Tide Downy Baby and Family Care อย่าง Pampers Bounty Beauty Grooming และ Health อย่าง Pantene Oral-B
และที่สำคัญคือ เขาปันผลต่อเนื่องมา 135 ปี และเพิ่มปันผลต่อเนื่องมาแล้ว 69 ปีติดกัน เรียกว่าเป็นหุ้น Dividend King ของจริง
แต่ในโลกความเป็นจริง ไม่มีธุรกิจไหนโรยด้วยกลีบกุหลาบ ตอนนี้สิ่งที่กดดัน PG หนักมากคือ ทรัมป์ 2.0 กับนโยบายภาษี
ใช่ครับ แค่ค่าภาษีนำเข้าก็อาจทำให้ P&G เสียต้นทุนเพิ่มกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ในปีหน้า ทำให้บริษัทต้องขึ้นราคาสินค้าในสหรัฐประมาณ 25%ของพอร์ตเลยทีเดียว
ซึ่งการขึ้นราคาอาจทำให้ผู้บริโภคชะลอการซื้อหรือหันไปหาสินค้าแบรนด์คู่แข่งราคาถูกกว่า
และอย่าลืมว่าสถานการณ์โลกอย่างสงคราม หรือวิกฤตภูมิรัฐศาสตร์ ก็กระทบ supply chain และต้นทุนการขนส่งได้เช่นกัน
สรุปคือ PG เป็นหุ้นที่มั่นคง เหมาะกับสายลงทุนระยะยาว ชอบเงินปันผลสม่ำเสมอ แต่ก็ต้องระวังความเสี่ยงจากนโยบายการค้าและเศรษฐกิจโลกที่ทำให้ต้นทุนผันผวน
ใครที่อยากถือหุ้นเพื่อความมั่นคง PG คือ Safe Haven ของกลุ่ม Consumer Goods ได้เลย แต่ใครที่หวังกำไรระยะสั้น อาจไม่ใช่ตัวเลือกที่หวือหวา
และนี่คือเรื่องราวของ Procter and Gamble ยักษ์ใหญ่ที่แม้จะขายของใช้ประจำวัน แต่ก็ต้องสู้กับสงครามภาษีและการเมืองโลก
อย่าลืมติดตาม Money Tales ในตอนต่อไปนะครับ เราจะพาไปเจาะลึกหุ้นที่คุณอาจคาดไม่ถึงว่ามีเบื้องหลังแบบไหน
หรืออยากรู้หุ้นตัวไหน คอมเมนต์มาบอกเราได้นะ กับหุ้นและโลกที่คุณต้องเข้าใจก่อนลงทุน สวัสดีค่ะ